น่านะครับพลังตัวนี้เร่งยิ่งไม่ใช่เรื่องดี ปวดกระดูก เคยมาที่นี่ไหมเนี่ย
เคยค่ะ
ครั้งที่
นานแล้วค่ะแล้วก็ลืมไปเพราะมัวแต่ปวดเจ็บอยู่ใช่ไหมคะไปรักษาที่
คำว่านานแล้วกี่ปีจากวันนี้ถอยหลังไป
ประมาณ5 ปี
5 ปีอ้าว
5
ก่อนหน้านู้น5 ปี ที่มาหาผมคราวนู้นมาหาเรื่องอะไร5 ปีนู้น
ภูมิแพ้
ภูมิแพ้เวลาผมช่วยแล้วอาการนั้นเป็นยังไง
ก็ทุเลา
ทุเราแล้วก็ดีขึ้นมาเรื่อยๆ
ค่ะเดี๋ยวนี้ไม่เป็นภูมิแพ้แล้วคราวนี้เป็นจะตาย
จนกระทั่งมาถึง วันนี้เห็นไหม
ค่ะ จ้ะ ค่ะ
มันต้องย้อนมาถึงวันนี้แล้วโอเคนะ
จ้ะ
วันนี้ถามว่ามาที่นี่จะให้ผมช่วยเรื่องอะไรต่อ
คือเดี๋ยวเล่าให้ฟังนิดหนึ่งนะคะที่ว่าเกิดอุบัติเหตุเมื่อ4 สิงหาอายุกำลังจะ 65 กำลังจะ65
สิงหาเมื่อปีที่แล้ว เอา
แล้วประตูทั้งแผง200 โลที่8 คนยกอ่ะ มันล้มปุ๊บใส่ตรงนี้หนอกหน้านี่เลย
เอา
ยอดสุดนะคะ
หงายเก๋งเลย
หงายเก๋งเลยแล้วเราก็เหมือนว่าตายอ่ะ ลุกอย่างนี้แล้วจะไปแล้ว ก็มีพระมาช่วยว่าพ่อยังคอหักพ่อยังคอหัก3 ครั้ง
พอคำว่าพระเดินมาแบบตนเป็นนี่ใช่ไหม
อะไรนะคะ
คำว่าพระนั่นนะ
พระมาให้เห็นให้สติว่าพ่อยังคอหัก
ฟัง
ค่ะ
คำว่าพระเนี่ยพระสงฆ์เดินมาแบบตัวเป็นนี่ใช่ไหม
ไม่ใช่
โอเคอยู่ในวาระหนึ่งก็แล้วกันเอาว่าไป
ค่ะพูดง่ายๆคือเราเคยปฏิบัติกับหลวงพ่อจรัญค่ะ
เราเข้าใจกัน ผมจะเข้าใจหมดเรื่องนี้อยู่ในวาระหนึ่งก็แล้วกันเอาว่าไปต่อ
ค่ะค่ะ ค่ะ ก็เลยรวมจิต เรียกข้างบ้านซึ่งเวลามันหลายทุ่มแล้วอยู่คนเดียวด้วย
เอาเรียกข้างบ้านข้างบ้านไงต่อ
ข้างบ้านก็เขาหลับไปแล้วแล้วหมาเนี่ยนะคะมันเมตตาเรามันเห่าเหมือนมันจะตาย
จน
มันแอบดูเรามานะจนเจ้าของบ้านทนไม่ได้
กระทั่งเลยทีนี้อ่ะ อ๋อ
เขาบอกพี่หลับสนิทเลยนะมันเห่าเหมือนจะตายอ่ะ
จนเจ้าของบ้านแปลว่าฟังก่อนฟัง
มาดู ค่ะ
จนกว่าเจ้าของบ้านทนไม่ได้ แปลว่าเราไปอยู่อาศัยบ้านคนอื่นเขาอยู่
บ้านเราแต่ติดกันรั้วติดกันนะรั้วใช้รั้วเดียวกันเงี้ย กั้นเงี้ยค่ะ
โอเคเจ้าของบ้านทั้งนั้น
ค่ะ ค่ะมาช่วย
จนกว่าเจ้าของบ้าน
2 คนกับพี่เลี้ยงเขาโคแก่
จนกว่าเจ้าของบ้านหลังนู้น
จ้ะมาช่วย
มาช่วยต้องพูดอย่างนี้คนฟังจะเข้าใจ
ค่ะ ค่ะ แล้ว2 คนก็ไม่สามารถขยื่นได้ ก็ดีว่าลูกเขาอยู่บริเวณนั้นหมด3 หลังเขาก็ไปเรียกมาหมดเลยหลังละ 2ละ 2
ลูกเขาหรือว่าลูกเรา
ลูกของเขา
โอเค
เราไม่มีลูกเขา
เอาเป็นว่าเขามาช่วยกัน5 คนก็แล้วกัน
ค่ะ 6 คนค่ะ
เอา
6 คนรวมทั้งเขาด้วยก็เป็น8 คน ช่วยกันยก แล้วเขาก็หากองเลือดใหญ่เลยไม่มีเขาก็บอกเอ้าแต่จริงๆมันดัง
ยกเราไปไหนทีนี้ ตัดตอนเลยยกเราไปไหน
ค่ะ ก็เรียก
8 คนมายกแล้วเราไปไหนทีนี้ตอนนั้นนะ
ก็ไปโรงพยาบาลเกษมราษฎร์ก่อน
โอเค
เอ็กซเรย์แล้วอะไรแล้วเนี่ยก็คือหลังเนี่ย มันทรุด
เออ พอครับถามจากนี้ถึงวันนั้นกี่ปีมาแล้วนะเนี่ย
แล้วก็ ปีหนึ่ง
ปีนึงพอดีนะเอาละผมฟังแค่นี้ก็พอข้อมูลนั้นน่าละนี่คือ
ค่ะ แล้วทีนี้ไอ้เราที่ระหว่างเราจะลุกไปเนี่ย วิญญาณจะไปที่พระมาห้ามเนี่ยเราเห็นพี่ชายที่เสียชีวิตแล้วมารอ
ครับ
เขามารอเราอะ รู้จัก
ยังไงต่อ เขามารอเราเราตัดสินใจจะไปหาไปตามเขาไหมว่าไม่ไป
ก็เนี่ยลุกไปแล้วครึ่งตัว
เอา
แล้วก็พระมาช่วย แล้วเขาก็คอตกเนี้ยแล้วเขาก็หายไปทั้งคู่
ทั้งพระทั้งพี่
พระช่วยอยู่แล้วก็พี่ไป แล้วตอนหลังพระก็หายไปเลยหลวงพ่อพูดง่ายๆหลวงพ่อจรัญไปปฏิบัติทีละ7 วัน 7 วันหลายครั้ง
ในยุคสมัยนั้นไปรักษาที่ไปโทษไปปฏิบัติที่หลวงพ่อจรัญโอเค
ตอนท่านมีชีวิตค่ะ
เอาละ ไงต่อ
ก็
เอาพอ
หัวใจมันใหญ่ปึ๊ก
เอาพออย่าไปไกลเดี๋ยวมันจะ
มันพูดง่ายที่ว่าจะตายเป็นอย่างนี้
ตามไม่ติด เอาพอจบไม่ต้องมาละแค่นี้ก็พอแล้วเล่าแค่นี้ก็พอแล้ว นะฟัง นะ หลวงพ่อจรัญนะ ถ้านับถอยหลังไปจากวันนี้นะประมาณ15 ปี 14 ปีท่านจะได้ ในวันนั้นท่านไม่มีเสียงเลย ผมนี่แหละเป็นคนไปรักษาให้ท่านได้มีเสียงดังพูดจากับลูกศิษย์ลูกหามา
ใช่ท่านบอก ท่านไม่มีเสียง
มันจะมีช่วงหนึ่งท่านไม่มีเสียงเป็นที่รู้กันลูกศิษย์ลูกหา
ใช่ใช่
การที่ท่านจะมีเสียงถัดมาทีนึงผมเนี่ยเป็นคนที่รักษาท่านทั้งหมด ผมเดินทางจากนี้ไปบินไปบินกลับอยู่จำนวน3 เที่ยว เต็มๆนะ3 หรือ 4 เที่ยวเนี่ยเอาว่า3 เที่ยวจำมันคือ3 เที่ยว จนกระทั่งท่านมีเสียง มาเทศมาสั่งมาสอนผู้คนได้ต่ออีกหลายประมาณ10 กว่าปี จนกระทั่งได้ข่าวสุดท้ายท่านไปเสร็จแล้วจ้า จบข่าวเรื่องนั้นไม่ต้องมาอีกนะเล่าให้ฟังนี่ไหนมันเชื่อมกันแล้ว
จ้า
ผมก็ไม่เคยเอาเรื่องของที่ผมไปรักษาหลวงพ่อจรัญให้เสียงหายมาผ่านงานของผมทางวิทยุทางอะไรผมไม่เคย เอาบุคคลสำคัญมารองรับพฤติกรรมของตัวผมเอง นี่คือมาตรฐานของการใช้ชีวิตของผม โอเคนะ
ค่ะ ค่ะ
อย่าไปเล่าให้ฟังตรงนี้แล้วอย่าไปคิดว่าผมกำลัง เอาอะไรล่ะ เอากระแสก่อกระแสคนดังคนเด่นโธ่ ผมถือว่าเรื่องจิบใจสำหรับตัวผมนะครับเอาเรามาถึงตัวเรา
ค่ะ
มานาทีต้องการให้ผมช่วยจุดอันไหน ไม่ต้องข้อมูลแล้วเอามันเรื่อยๆต้องการให้ช่วยอะไร
หลังเนี่ยค่ะปวดมาก
เอาพอ เดี๋ยวนี้ปวดพอ
ทำให้เราเดินไม่ถนัด
ก็ไปจะต่อคำว่าพอได้หยุดเลยครับผมเป็นคนที่ล็อกเรื่องนี้เลยหยุดคือหยุดเลย
หยุด
นะ มันงั้นไม่จบมันไปไม่ได้ ผมจะเป็นคนเช่นนั้นเพราะผมฟังมาเยอะแล้ว โอเคนะ ถ้าผมบอกว่าผมเข้าใจแล้ว ดูมาช่วยแก้ปัญหากัน นะคำถามทีหนึ่ง นาทีนี้ยังปวดอยู่ไหมหลัง โอเคไม่ต้องแต่ไม่ต้องมีข้อแม้
ปวดค่ะ
ดูมันจะหายนะฟังหายใจเอาเองนี่ ดูมันจะคลี่มันจะคลายมันจะเบาไปเรื่อยๆของมันเอง วัดกันที่ความรู้สึกเอาตัวเป็นๆมานี่แหละครับ ตอบคำถามหลังมือนี่เจ็บไหมผมกดขนาดนี้เจ็บไหม
เจ็บค่ะ
หลับตาก็ยังได้ไม่ต้องมองเห็นก็รู้เพราะมันเป็นความรู้สึก ค่อยๆหายใจ นะ อะไรก็สู้หายใจไม่ได้นะครับ เพราะการหายใจอย่างรู้สึกตัวทั้งเข้าและออกเรียกว่ามีสมาธิมีสติ เรียกว่าอานาปานสติเหมือนกับนั่งทำสมาธิอานาปานสตินั่นเอง คือหายใจให้มีระเบียบ ดูอาการปวดมันจะคลายเองนะครับ สังเกต ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ ปึ๊บ ปั๊บ เห็นไหมสังเกตไหมมันโปร่งมันโล่งมันเบาเหมือนกับคลายออกคลายออกเหมือนกับ น้ำแข็งละลายอ่ะ ถ้าพิจารณาให้ดีนะ นี่คือความรู้สึกที่ออก โทษครับ ปั๊บ ไปหมดไหม3 2จึก จึก
โอ้ย อุ๊ย
หมดไหมหลังเอว
หนังยังหน่อยนึงค่ะ
ยังหน่อยนะ พอ ยังหน่อยก็นิ่งไว้ก่อน ยังหน่อยแน่นะ
เนี่ยปวดร้าวจะถึงเนี่ยค่ะ
ยังมีอีกแน่นะ
ค่ะ
ผมจะถามเองแหละครับตอบตามความเข้าใจ ใช่ไหมเป้าหมายคือต้องการให้มันหายถ้ามันหายได้ 100% ก็จะต้องการเป็นเช่นนั้นโอเคไหม
ค่ะ
อย่างน้อยสุดก็อยู่ในจุดที่พอใจก่อนกลับบ้านเนี่ย
ค่ะ
ถึงแม้ว่าหายไม่หมด มันก็จะพอใจมั้งมั้งมั้งประมาณนั้นโอเคนะ
ค่ะ
เอาละ ต่อไปอีก โทษครับ โทษครับ ทีหนึ่ง ทีหนึ่ง ก้มสักหน่อยได้ไหม ครับโทษครับ ปึ๊บนี่ นั่น ขึ้นมาดูซิ ขึ้นมาซิ ถามว่าเป็นยังไง สุดโล่งไหม หลุดไหมจุดนั้น
มันยังมีช่วงเอวเนี่ยค่ะ
ยังมีอีกนะ
ค่ะ
โอเคไม่ต้องยาวฮะ มีบอกว่ามีแค่นั้นเหลือยังมาเหลือ
ก็ทายาจนหลังถลอกอะค่ะ
ฟังผมไม่ต้องพูดอย่างอื่นอย่าไปเรื่องอื่นเลยครับ ไม่จบนะ
จ้ะ
ผมไม่ได้ถามสักหน่อยเดียวถ้ายาดีมันจะมาถึงลุงหงอกเลยทำไมไม่คิดอย่างนั้นแล้ว ใช่หรือเปล่าเล่า ใช่ไหมเล่า ถ้าสิ่งที่เคยใช้มันดีมันจะมาถึงลุงหงอกไปทำไมเล่า
ถ้าทาจนหลังนั่นแล้ว
ใช่ไหมถามว่าใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ก็จบอย่าถอยไป
ทำไมเรียกลุงหงอก
เอาพองอกจริงไหมทีนี้เอา ถามว่าใช่ไหม
ค่ะ
ถ้าสิ่งนั้นมันดีจริงมันมาไม่ถึงลุงหงอกหรอก เห็นไหม ลุงหงอกชวนคิดชวนพูดชวนคุยแล้วต่างหากเวลานี้ใช่ไหม อะไรที่มันไร้สาระก็พยายามที่มันทิ้งสาระออกไป ก็ความเก็บเอาที่ไร้สาระเนี่ยมาใส่ตัวมันถึงได้เลอะตุ้มเป๊ะ สิ่งพวกนี้ควรจะล้างได้ ไม่มีใครส่งเสริมความเข้าใจมีแต่ส่งเสริมความเชื่อตลอดเวลามันถึงได้ยุ่งชีวิตจริงเนี่ย ยิ่งรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ ใช่ไหมล่ะ อุ๊บน่าเห็นไหม ใช้ความรู้สึกตามเห็นไหม อย่างนั้นสิครับนึกจะ โอเคมันเรื่องของตัวเรา ที่นี่คุณรู้อยู่แล้วว่า เป็นสถานที่ที่ต่อต้านยาเคมี ใช่ไหม รู้จักลุงหงอกกี่ปีมาแล้ว ยังมาพูดถึงยาพูดถึงเคมีอยู่ก็แปลว่ารู้ไม่จริงรู้จักลุงหงอกไม่จริง อะไร รู้จริงก็อย่าพูดถึงมัน เพราะถ้ามันดีไม่มาถึงที่นี่หรอกใช่ไหม ต้องอย่างนั้นสิครับนี่จะ ชัดเจนมนุษย์ หายใจไว้ธรรมดา ดูหลังเอง มันจะเคลื่อนย้ายมันเอง นี่คือสิ่งที่มัน สิ่งที่เลวร้ายอยู่ในร่างกายเราใช้ว่าเลวร้ายเลยแต่
โอ้โห
ค่อยๆขยับ แชร์กันระหว่างเจ็บเมื่อกี้นี้กับปวด มันดูดดึงออกจากกันและกันได้ไหมเนี่ยไหม ไม่ใช่อยากหายแต่ไม่ยอมทำความรู้สึก ไม่ยอมทำความเข้าใจตามกันมันก็ไม่ได้นะ เรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องสะกดจิต สะกดจิตก็ทำให้เราหลับใช่ไหมอันนี้ไม่เลยนะครับมีสติมาด้วยกัน ทำให้เราหลับทั้งยืนนี่แหละสะกดจิตให้รู้ไว้ <laughs> ตัวร้ายแรงแหละ หายใจไว้หลังเปรียบเทียบไป เห็นไหม มันเหมือนกับแบ่งความรู้สึกไว้สองส่วน ส่วนหนึ่งจุดที่ผมสัมผัส ส่วนที่สองคือการรับฟังเห็นไหม ในตัวเองก็หายใจเชื่อมโยงไป อย่าระแวง เจ็บก็ให้บอกไม่ได้ใช้หน้าสามทุบตีกันเนี่ยแล้ว
แต่เจ็บจริงนะเส้นนี้มันมีอาการยังไงมันแตะแล้วเจ็บ
เอาละ ก็เพราะตรงนี้แหละที่มันมีปัญหา ไม่ใช่ยิ่งมีปัญหายิ่งไม่แตะยิ่งไปกันใหญ่ เห็นไหม เพราะทางด้านนี้มันไม่ใช่การ ไม่ใช่เรื่องอยู่เรื่องยา เรื่องของการสัมผัส น่ะเห็นไหม ขยับตัวดูซิอยู่กับตัวเอง อย่าเพิ่งไปพูดคุยกับใครพูดคุยกับตัวเองนั่นแหละ เราโปร่งโล่งสบายแอร์ไหม เพิ่งเดินเพิ่งเดิน โอ้มันจะไม่ได้เดินเดี๋ยวก็จะเดิน เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ผ่อนคลายเอง ให้คลายนะคลายตัวก่อน ให้มันเข้าที่ก่อนก็ warm up เป็นไง มีวี่แววโอเคไหม
หลังยังมีปัญหา
ยังมีปัญหานั่งลงถามว่า ปัญหาที่มีอยู่จากเดิม 100%
เหลือสัก20
โอ้โหหาไปตั้ง80ใช่เหรอ โอ้หาได้แผ่นดินโลกไปเนี่ย ถามว่าพอใจไหมเหลือ20เนี่ย
ก็อยากให้หมดให้หายเลยค่ะ
แปลว่าไม่พอใจเนาะ
ปกติมันปวดแบบนี้
เอาละแปลว่าไม่พอใจใช่ไหม
ค่ะอยากหาย
เอาละ ฟังกันดีนะ
ค่ะ
ความไม่พอใจความไม่พอดี นั่นคือความอยากกันแหละ ความอยาก มันก็คือความหลง คือความโลภ และคือความโกรธนั่นแหละ เพราะฉะนั้นบางโอกาสบางสถานที่และบางอย่างเราต้องมีจุด ของความพึงพอใจ บ้างบ้างบ้าง แล้วชีวิต จริงเราจะมีความสุขในแต่ละช่วงเวลา ช่วงเวลาช่วงวัยพวกนี้ จะหลุดไปตาจะหลุดไป อยู่ใกล้ผมต้องฟัง แล้วค่อยๆพิจารณาตาม ใช่ไหม เพราะว่าผมใช้แค่สองมือกับหนึ่งปาก ใช่ไหมฮะเพราะเวลาพูดคุยเรื่องปาก ถ้าหากว่า ไม่เข้าใจกันและกัน มันก็ไม่ใช่เป็นสิ่งที่ดี คำว่าเข้าใจ กับใครก็ได้ในโลก เด็กในบ้าน ถ้าเข้าใจกันและกัน จะเป็น1 คน 2 คน 5 คน 100 คน ย้ำ ถ้าเข้าใจกันและกันสันติสุขก็จะเกิดขึ้นในบ้านในชุมชนนั้นๆโดยเฉพาะยิ่งสันติสุขจะเกิดขึ้นแก่เราเห็นไหมครับ คำพูดอย่างนี้ เป็นคำพูดที่ได้รับการกลั่นกรองมาให้เรียบร้อยแล้ว ไม่ต้องคิดเกินไปกว่านั้นเพราะว่า กลั่นมาให้เรียบร้อยแล้วกรองมาให้เสร็จสรรพ นำมาใช้ในชีวิตประจำวันในวันต่อๆไป แล้วร่างกายก็จะ ไม่ มาเจ็บปวดอีกแล้ว อ้าวนาทีนี้มันหายไป 80% เอาเติมดูซิเผื่อมันได้เป็น100เนาะเห็นไหม
ค่ะ
ถ้าได้100ก็ดี เห็นไหม มือออกอย่าไปกังวลมัน ถ้ามันได้เต็ม100ก็ถือว่าเป็นบุญหรือวาสนาโดยแท้ ไม่ใช่อยากหายอยากหายโดยที่ไม่เข้าใจก็ไม่ใช่นะครับกับผมเนี่ยมันต้องเข้าใจอย่างเดียว นะ นะ ปึ๊บโทษครับ ปึ๊บปึ๊บนี่ หายใจลึกๆมันจะโปร่งมันจะโล่งมันเหมือนมีการแลกเปลี่ยนกันนะฮะ เห็นไหมทำให้เราร่างกายเรามันไหลเวียนได้ดีขึ้นก็ไม่สุดสิครับ น่า ดูสิเหลือ20% เนี่ย ลุงหงอกจะช่วยได้หมดไหม ขึ้นมาอย่างนี้ นะ ปึ๊บ ไปแล้วครับ หายใจยาว นั่งให้ตรงเลย ครับ ขยับเองเนี่ยกลางปีกกลางว่าไปแขนขาว่าไปให้หมด ยืนตรงย้ายย้ายซ้ายย้ายเอวพวกนี้ให้มัน ไปกันตามลีลาของธรรมชาติ บิดครับ ค่อยๆพิจารณาตาม60 กว่าปี70 ปีมันสะสมมาเยอะมากมากมาก โดยเฉพาะยิ่งมันสะสมความคิด แต่ละวันแต่ละวันเนี่ย ความคิดมันมาจากความคิดทั้งหมด ความเจ็บปวดหรือโรคภัยไข้เจ็บจะมาจากความคิดทั้งสิ้น <laughs> เห็นไหม ดูสิครับลุงหงอกเวลาพูดจา ความคิดของใครความคิดของเจ้าของคนร่างกายที่มีความปวดนั่นแหละ ผมทำไมจึงไม่มีคำว่าปวดเจ็บเพราะว่าผมมีหลักการคิดมีวิธีคิด ก็ถึงชวนคิดกัน เพื่อให้มันอยู่ในกฎเกณฑ์ของความเป็นธรรมชาติของความคิด อย่างนั้นสิครับมันจะ เมื่อเวลารู้จักหลักการคิดเราก็สามารถรักษาตัวเองได้ อยู่บ้านนะ ก็คือสิ่งที่ มันประเสริฐ
จะเรียนถามท่านว่า
อย่าเพิ่งเรียนถาม ว่าพอใจไหมร่างกายยังไงอย่าเพิ่งเปลี่ยนเรื่อง ตอบได้แล้ว
มีตรงนี้อีกนิดหนึ่ง
อีกนิดนึง ถามว่าดีขึ้นมากี่เปอร์เซ็นต์
ก็เยอะมันเหมือนว่าอีกนิดหนึ่งตรงเนี้ยอีกนิดหนึ่ง
เอา นะ
แปลกเจ็บที่หัวจับที่หัวเราหาย
ไหวไหมล่ะ ไหวไหมล่ะ ไหวไหมโยมตอบเวลาพูด ไม่งั้นจะหยุดหายใจคามืองานเข้านะเนี่ย ใช่ป่ะ เวลาถามต้องตอบครับผมต้องดูหมดนะ ร่างกายเนี่ย นะ ไม่ได้ทำไปแล้วหยุดหายใจด้วยผมก็แย่ครับ ใช่ไหมล่ะครับในการถามโต้ตอบคือพูดถึง มีสติสตังอยู่หรือเปล่าประมาณนั้นน่ะใช่ไหมล่ะ อีกคนจ้องจะอยากจะหายอยากจะหาย แต่คนทำก็ทำเอาทำเอาสุดท้ายหยุดหายใจปึ๊กถามอะไรเกิดขึ้นทีเดียวเห็นไหม เห็นไหมฮะใช่นะเป็นไปได้ไหมเนี่ย
ค่ะ
เป็นไปได้ไหม นะถ้าหากว่าหยุดหายใจปุ๊บงานเข้า ถามว่าใครแย่ทีเนี่ย มีคำตอบหรือยัง เห็นไหมต้องคิดถึงช็อตนั้นด้วยนะโยมนะ
จ้า
เรื่องอย่างนี้นะเป็นเรื่องที่จะต้องคิดกันแหละ
ดังก๊อบแก๊บหมดเลย
ใช่ไหมไม่ยอมคิด ไม่ยอมเผื่อก็ไม่ได้นะครับ มันมาจากระบบความคิดทั้งหมดแหละ บางครั้ง เวลาผมสอนผู้คนเนี่ย เรื่องการเห็นแก่ตัวเนี่ยเรื่องหนัก ใช่ไหม เพราะฉะนั้นก็ต้อง ดู ต้องถามว่าเราเป็นผู้ให้หรือผู้รับนะ เราเป็นผู้ให้หรือเป็นผู้รับ เห็นไหมล่ะ ใช่นะ แยกให้ออก สถานภาพอย่างนี้ต้องแยกให้ออกถ้าแยกไม่ได้ยุ่งเลยชีวิตนี้รับรองเลย เห็นไหม ถ้าแยกไม่ออกนะยุ่งเลยชีวิตนี้บอกให้ทราบไว้นะครับ โทษครับ เห็นไหม
เดี๋ยว
เห็นไหมเห็นไหม พอเวลาเข้าจริงมันเจ็บไหมล่ะทนไหวไหมล่ะนี่คืออยากได้ล่ะ เห็นไหม เห็นไหมอยากหายแล้วเนี่ยเห็นไหม นะภาวนาเชื่อ แปลว่าอย่าโลภจนเกินเหตุเกินปัจจัย ใช่ไหมล่ะ อ้าวพร้อมยังไปต่อ เชิญครับ มาเลยมาเล เอาแน่ โอ้โห เดี๋ยวเดินโชว์สิ เดินโช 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 เป็นไง นั่นแน่ ครับ ดูสิ เอา ก็เดินสิจะดูความเที่ยงตรงการเดิน บอกว่า
เธอล้มเรื่อยเลย
แสดงบท แสดงบทเป็นคนแก่
เธอล้มได้วันนั้นเลย
จากผมไปวันนี้ล้มด้วยป่ะ
ง่าย
เดี๋ยว
ล้ม
แต่ล้มบ่อย ล้มตกเตียง
ไม่ยังไงเฉลย
อาจารย์แล้วน้ำนี่ ต้องปลุกเสกไหม
ไม่มีคำว่าปลุกเสกผมไม่เคยเสกอะไรผมไม่เคยเป่าอะไรผมไม่ใช่เกจิอาจารย์
อ๋อ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ
ผมไม่ใช่เกจิอาจารย์นะครับ แค่นั้นต้องเข้าใจนะ
บ่อยไหม
น่าเพิ่งมา 5 ปี
ค่ะ
6 ปีเพิ่งมาที่ตรงนี้ นั่นผมไม่ใช่เกจิอาจารย์ผมจะไม่เป่าเสกอะไรนะครับ เอาล่ะเอานั่งแทนที่
ขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณค่ะ
ลุกเดินเหิน